สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ถักตัว W นะคะ หรือว่าถักคอทอ3ครั้งในหลักเดียวกัน หรือที่ได้ยินบ่อยๆก็จะเป็นถัก X 3ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ การถักแบบนี้นะคะ จะเป็นการถักเพื่อเพิ่มหลักของงานนะคะ ส่วนมากเขาจะใช้ถักเวลาที่เราจะทำให้ชิ้นงานเราโค้งค่ะ ลองทำตามในคลิปดูได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ